ทอดปลาหมึก
ปลาหมึก
อาหารแลง
อาหารแลง
อาหารแลงวันนี้มี
คันมีผู้ไทยเฮาเป็นผู้เฮ็ดนี่ก็อันนี้อยู่
ต้มปลานิลตัวใหญ่
หน้าว่าอีแม่
ๆ อาหารหลายอย่างมื้อนี้ต้มปลานิลแหน่หอยแครงแหน่ทอด ตำบักหุ่ง นี่ทอดไข่ให้เด็ก อุ้ย เป็นตาแซ่บแท้ อุ้ย ซิมก่อน
เออ
ทอดไข่ใส่ผัก
ใส่แบบเอาไปนำตำหุ่งไปนำอะนะ เลยโอ้ บ่เฮ็ด เดี๋ยวเขาสิเฮ็ดตอน
แซ่บ
เดี๋ยวเขาสิบ่เฮ็ด
บางคลิปก็ถ่าย
ทอดหมึก พ่อ ปิดแก๊ส ไม่พ่อ มันสิขม ปิดแก๊สได้เลย
เบาหรือเป็นหู
เจ้าออกไป มันจะบ่อมน้ำมัน ทอดปลาหมึก ทอดปลาหมึก
เอามีเคยกินนี่
ปลาหมึกกินกับข้าวร้อน
ๆ ปลาหมึกกินกับข้าวเหนียวร้อนๆ อร่อยอร่อย
กินแต่ขนม
นี่ตำมะละกอ
ตำแจ่ว
ตำแจ่วบ่นี่
ตำแจ่วกินกับต้มปลานิล
โอ้ จิตำแจ่วกินกับต้มปลานิลเด้ นี่มะละกอ เดี๋ยวก็ตำมะละกอต่อ อ่ะ ทางนี้อีหยังเนาะ บัดนี้ทางนี้ได้กินหยัง โอ้ย แจ่วแม่ แซ่บบ่แจ่ว มาซิมดู มาซิมดู
แซ่บ แซ่บจังได๋ แซ่บมาก
หอยแครงผัก
แซ่บมาก อายละ ไปละ อายละ แซ่บมาก บอกว่าให้บอกว่าแซ่บมาก อายซะ
อ่ะ แกะมาให้แม่ซิมดู แซ่บบ่ <laughs> หลานไส้ ญาติเยอะ มื้อนี้ญาติเยอะ
เอาให้แกะมาให้ซิม เพิ่นยิ้มจ้อย บ่ได้กิน
ญาติเยอะ
ยายนะ ต้องหลายกว่านี้
ผัก ห่อบาดนี่ เออ แซ่บบ่ลูก
โอ้ คนนั้นเฮ็ดหน้าแซ่บคักอีหลีเหรอ
เผ็ด
เผ็ด
มึงดูสิ มึงดู เผ็ดว่าซั่นลูกว่า
โน้ แกะเป็นอยู่เหรอ
แกะบ่ได้เหรอ บ่มีมือ
ขายของ ขายของลูกค้ามา ขายของลูกค้ามา
พี่ไปหาคนนู้นเส้นของเขาน่ะ
แกะ แกะดูซิมึงกันนะ
วันนี้จะพามากิน
วันนี้เป็นวันกินวัน
หอยแครงค่ะ
สาวสาวสวยๆ อ่ะ ล่ำร้องเพลงให้ฟังแหน่จักก่อนเนี่ย
มาเด้อจ้า
อ่ะ จักก่อนดู
โอ้ย กึดวีออเดอร์ลำมีเป็น
อ่ะ ร้องเพลง ร้องเพลง
อ่ะ ร้องเพลงก็ได้
หนึ่งเพลง
อ่ะ หนึ่งเพลง
ขอหนึ่งเพลง
นักร้องได้ดิ ฟ้า ฟ้าเนี่ย ชื่อหยังเกาะ ชื่อหยังเกาะ
ฟ้าภัทรมน
เออ ฝากกดติดตามด้วยเด้อ อยู่ช่องยูทูบหรือว่าช่องหยัง
จะไปลงนี่บ่นี่
เอาไปลงได้นี่
เอาแล้วไปถ่ายกับแอมได้มึงนะแอม
เฮ็ดคลิปยาวได้นี่
คุณเด้ผู้จมกับเพชรเพิ่นไปคุยอยู่นั่น
<laughs> กูว่าเพชรแบบไปคุยอยู่พุ่นบ่ มาเต็มกระตากูซะอีหนิง <laughs> ทำแห้งมาดิเต็มกระตา
ไปดิตอนนี้กินก็
แล้วละบ่ทางนั้น แมวโทษบ่โทษฉันจิ้มบ่
ตำน้ำมันแรง
อ้าวบักนาวไปใส่หรอ
เอามึงน่าอยู่หันเดี๋ยวลูก เดี๋ยวลูก
ปีนี้เนี่ยปุ้ยไปแข่งขันช่วงเลย
ยกปูมาหรือเปล่าเนี่ย
บ่น่ะไปสวนยิ้มแย้ม อยู่มุกดาหาร
ว้าปลาแดกหอมห่วย
ฮะ
เอาก็ใส่หน่อยจะบ่หุ้ง พอแล้วบัดนี้
ลองชิมมันก่อนปลาแดกมันบ่แซ่บ
เอาไปเสิร์ฟไอ้อัน
เจมมึงดู
ยกไปอุ้น
ต้องเผ็ด มาชมลูกใช้ชมอีก
อย่าว่ามันสุกละ มันสุกแล้วพอดีละ แม่มากินสุก แซ่บนัว
แซ่บนัว
ส้มตำแซ่บนัว
ตำแซ่บนัว
ต้องเด้อป่วยกันถามหลานอยู่
น้ำจิ้มสูตรเด็ดจ้า
ว้าหอยแครงหอยแครง
เอาที่เข่าเมื่อไหร่เข่านะ
ไปนั่งจานก็ได้เอ็ดพอดี
ร่วมญาติวันรวมญาติ วันร่วมญาตินี่ไอ้พวกพ่อสำบาย เอาแบบนี้
ป้าเอาจานมาสักพักไหม
อืม
จานมาจานมา จานมาเลย ไม่ได้ติดไม่ได้ติดไม่ได้จาน
บ่มีหยัง ตำบ่เผ็ดมัน
มันหันเผ็ดโพด
อีตาพันไปเอิญลูกฝ่ายมึงเขาแรกลูกกันแน่ลูกฝ่าย
ไปลูกไป เดี๋ยวเราไม่กินน้ำสิเหรอลูก เฮ้ยเสียงต่ำไปที
ขี่ปลาอยู่ด้านนี้
โอ้ยกับบ่ได้บอกอีตาจานเอาให้ได้ไง
ฮะ
บ่ได้บอกตาจานเอาให้
โอ้
อีตาน่ะกะหัวสิต้มก็บ่เขี่ยเฮา ก็ฮู้ว่าสิต้มกะบ่ขี้เฮา สิให้แรง
ปลาหยังลูก
ปลานิ่นนี่แหละ ตำแจ่วอันนั้นยี่ดอกแซ่บยี่ดอก อันนี้เราตำแล้วแล้วนะคะไปกินแล้ว
ตำด้วยแล้วก็กินกับลูก
แจ้งนะ
บ่แลมีแจ่วกินกับอันนั้นอยู่ ตำ
แจ่วมีอยู่ แจ่วจ้ำกับปลานิ่น ต้มปลานิ่นมีอยู่ ลูกไปกิน ตำมันรอบดึก มันจะทุ่มกว่าหนึ่ง
ไปนั่งกินแล้วเจ้าน่ะ นั่งไหนกิน
แล้วลูกเราไปกินโลดได้แม่ กินไม่ได้เด้
ไปนั่งกินน่ะ ปูดอน เลือดลูกฝ่ายนะ
ซีมบัดนี้ ซีม ซีม
ไปกะเบิ่งมาฮอดเฮือนแล้วก็ว่า เอ้า ไม่ใช่ว่ะ
ลุงพันมันอยากปิ้งบ่
ขี่ปลานิ่น ขี่ปลานิ่น
โอ้ ขี่มันนั่นบ่
มันพวกนี่หวาน
เอาไปเสิร์ฟก่อนเด็กน้อย หยุดกินเดี๋ยวนี้
แซ่บๆ ตำบักหุ่ง
มาเสิร์ฟแล้ว
จานไปตำบักหุ่ง อ่ะ แซ่บบ่เด็กน้อย แซ่บบ่ โอ้ <laughs> บ้านร่วมญาติมานี่
แม่วิ่งถ่ายรูป แม่ถ่ายรูปแล้วก็ส่งมา
ต้มปลาได้จักคนละ ต้มปลา
กินข้าวแลงแต่ละคนกะพากันกุมแงะหอยแครงเนาะ บ่ได้กินแซ่บกินนัวดอก กุมแงะหอยแครงพุ้นน่ะ โอ้ย ช่วยสิได้กินแต่ละหน่วย
ผูกแขน ครับ โทรศัพท์ถ่ายรูปพร้อมเนาะ ผูกหรือว่าเจ้านั่น
ยัง
ผูกหรือว่า
ยังบ่ทันได้ผูก
จะ
ออกมามื้อนี้
บ่ ค่อยผูกแล้ว
บ่ เออ จะผูกแล้ว
เจ้าก็ไปผูกก็
ไม่ดองเพ่งได้นี่ ดองได้นี่
โอ้โห
สองวันอังคารเนาะ
โอ้โห
แขน
โอ้โห
ไปนอนอยู่โรงพยาบาล 2 เดือน
ผู้ใด
จะได้
บุญหน้าทางบ่รู้จักข้อยก็ได้
ผูกแขนให้ลูกเขย ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็มาหา มาผูกแขนให้
ใส่เงินเด้อ
คักโทรศัพท์ถ่ายรูปพร้อมเนาะ ผูกหรือว่าเจ้านั่น
ยัง
ผูกหรือว่า
ยังบ่ทันได้ผูก
ผูกหรือว่าบ่ค่อยผูกแล้ว
บ่เออจะผูกแล้ว
เจ้าก็ไปผูกก็
ไม่ดองเพลงได้นี่ดองได้นี่
โอ้โห
ที่ว่าตะกี้ว่าจะเป็นลูกไผ่ข่อยแล้วบ่
โอ้โห
เอ้ยเนาะ
ผู้ใด
บนหน้าทางบ่รู้จักข่อยก็ได้